การที่มีค่า เอช ซี จี ลดลงหลังจากที่มีการฝังตัวของตัวอ่อนแล้วนะฮะ ก็ถือว่าตัวอ่อนตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่ามีการแท้งแล้วนะฮะส่วนคนที่มีหัวใจ ไปตอนแรกนะฮะแล้วหลังจากนั้นหัวใจหยุดเต้นไปนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ เอช ซี จี เนี่ยก็จะมีการขึ้นนะฮะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าการขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการขึ้นที่ไม่ดีนะฮะหรือบางคนขึ้นดีนะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นหัวใจหยุดเต้นไปนะฮะซึ่งทั้งสองอันเนี่ยสาเหตุก็ไม่ต่างกันนะฮะสาเหตุก็อาจจะมาจากหนึ่งก็คือตัวอ่อนนะฮะตัวอ่อนอาจจะมีโครโมโซมที่ผิดปกติหรือตัวอ่อนที่โครโมโซมปกติแต่ว่าการพัฒนาของตัวอ่อนเนี่ยมีความผิดปกติก็ได้นะฮะอันที่สองเนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณแม่เองนะฮะคุณแม่เองเนี่ยอาจจะมีอะไรภาวะในร่างกายอย่างเช่นแอนติบอดีหรือว่าฮอร์โมนบางอย่างเนี่ยที่มีผลกระทบต่อการฝังตัวของตัวอ่อนหรือการพัฒนาของตัวอ่อนได้เหมือนกันนะฮะอันที่สามก็คือตัวฮอร์โมนที่เราให้ไปนะฮะหลังจากที่เรา ใส่ตัวอ่อนไปแล้วเนี่ยเราต้องให้ฮอร์โมนเพื่อประคองตัวอ่อนให้มีการพัฒนาต่อไปนะฮะมันอาจจะอยู่ในระดับที่ไม่ดีพอนะฮะหรือว่าไม่เพียงพอนะฮะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเจาะฮอร์โมนดูนะฮะว่าพอหรือยังถ้ายังไม่พอเราก็ต้องมีการเพิ่มยาหรือเปลี่ยนยาบางตัวหรือเปลี่ยนรูปแบบของยาไปเพื่อให้การดูดซึมยาเนี่ยดีขึ้นได้นะฮะ